สาวก Apple ฟังทางนี้ค่ะ แอปต่างๆ เตรียมขึ้นราคาแล้ว ประเทศไหนจะโดนบ้าง แล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบไหม เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ บริษัท Apple เตรียมประกาศขึ้นราคาแอปพลิเคชันใน App Store ค่ะ รวมถึงการซื้อสินค้าและบริการในแอป หรือ In-App Purchases ด้วย โดยจะมีผลกับกลุ่มประเทศที่ใช้เงินยูโรทั้งหมดค่ะ รวมถึงเอเชียและอเมริกาใต้ ตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไป แต่สำหรับการต่ออายุอัตโนมัติเนี่ยยังคงใช้ราคาเดิม นอกจากกลุ่มประเทศในยูโรโซนแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายประเทศเลยที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นราคาในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือประเทศสวีเดน โปแลนด์ ญี่ปุ่น เกาหลี ชิลี ปากีสถาน และอีก สอง ประเทศในอาเซียนนั่นก็คือเวียดนามและมาเลเซียค่ะ อัตราการปรับขึ้นราคาจะต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคค่ะ ขึ้นอยู่กับอัตราค่าเงินและภาษีของประเทศนั้นๆ เช่นในยูโรโซนจะมีการปรับขึ้นราว แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ยูโร หรือราว สี่สิบสี่ บาท และประเทศอื่นๆ ปรับราคาขึ้นราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือญี่ปุ่นที่อาจจะปรับราคาเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งขึ้น แต่ว่าเงินเยนอ่อนค่าอย่างหนักในปีนี้ ส่วนที่เวียดนามค่ะ เป็นผลมาจากข้อบังคับใหม่สำหรับบริษัท Apple ในการจัดเก็บและนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต และภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือ ซี ไอ ที เพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละห้า จึงต้องมีการปรับราคาแอปและบริการขึ้นให้สอดคล้องกันขณะที่ประเทศอื่นไม่มีการระบุเหตุผลในการขึ้นราคา แต่แน่นอนว่ามาจากปัญหาความผันผวนของค่าเงินทั่วโลกที่อ่อนค่าลงอย่างมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ถึงแม้ว่านี่นะคะจะไม่ใช่ครั้งแรกของการปรับขึ้นราคาแอปพลิเคชันใน App Store แต่ว่าการปรับในครั้งนี้ก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อแอปเนี่ยจะต้องคิดมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับส่วนนักพัฒนาแอปพลิเคชันก็อาจจะต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพื่อที่จะให้คุ้มเงินกับที่ผู้ซื้อเขาจะต้องจ่าย และสำหรับสาวก ไอโฟน ในประเทศไทยไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อที่จะถูกปรับราคาแอปพลิเคชันในครั้งนี้ เอาละค่ะ ครั้งหน้ามีอะไรน่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ ที่สำคัญมี TikTok อย่าลืมไป follow กันค่ะ และพูดคุยกับเราได้ง่ายมากผ่านช่องทาง LINE OA ของ AEC Connect เพียงพิมพ์ at AEC Connect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ